สวัสดีค่ะทุกคน ก็กลับมาเจอกันนะคะ หลังจากที่ไม่เจอกันหลายวันมากๆเลย กลับมาวันนี้ ก็คิดว่าหลายคนน่าจะได้ดูน้องแบม stream เกมนะคะ เมื่อวานนี้เนาะวันที่ 26 ที่ผ่านมานะคะ ไม่อยากจะ ship เลยนะคะว่ามา stream เกมวันเดียวกันกับที่คนพี่มาให้สัมภาษณ์มา stream เหมือนกันเลย แต่คนละแอปพลิเคชันนะคะ <laughs> อันนั้นผ่านไปนะคะ แต่วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่น้องมา stream เกม The Sims 4 นั่นแหละนะคะ ก็จุกๆไปเลยนะคะ น่ารักมากๆ ใครที่ได้ดูก็น่าจะเห็นว่าน้องแบบโอ้ย เกินต้านอะ <laughs> แบบงองแง มีความงองแง มีความน่ารัก มีความอุ้งอิงแบบ ลูกนะคะ น่ารักมากๆ แล้วแบบในเกมที่ stream วันนั้นนะคะ มันเหมือนกับประมาณว่ามันน้องต้องเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆ แล้วก็แบบว่าจะต้องแบบ รับบททำอาชีพโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีตอนที่เป็นคุณหมอแบมแบม มีตอนที่แบบทำงานที่แบบฟิตเนสอะไรอย่างนี้ด้วยนะ แล้วก็มันจะมีตอนที่น้องแบบเหมือนไปฝึกแบบ magic อะค่ะ ไปฝึกเวท <laughs> เป็นพ่อมดอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเข้าใจถูกไหมนะคะ แล้วทีนี้มันเหมือนจะเป็นตอนที่แบบเหมือนเขาเนี่ยทุกคนให้แบบเหมือนสร้างสัตว์ ที่เป็นแบบ เป็นตัวช่วยอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า อันนี้บอยไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แล้วทีนี้น้องก็แบบเลือกที่แบบเป็นชื่อพี่ในวงนะ <laughs> ในเกมก็แบบมี Little JB อะไรเงี้ย เป็นนกฮูกมี Little Jackson แล้วที่สำคัญก็คือมี Little Mark นะคะ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ Little Mark ที่น้องว่าเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ย Little Mark ซึ่งเป็นสัตว์ประหลาดที่ว่าตอนนี้อยู่กับน้องนะคะ Little Mark เนี่ย ใน part ที่เป็นของ Little JB เอ้ย Little JB นะคะทุกคน <laughs> ก็คือน้องพาไปทุกที่เลยแหละ <laughs> พาเดินไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะคะ แต่พอเป็น part ของมาร์คก็คือ พามาแช่ออนเซ็นนะทุกคน ดูดิล่ะ ไอตัวม่วงๆที่บินบินอ่ะคือ Little Mark นะคะ <laughs> หลายคนบอกว่าแกเป็นอะไรมากไหมปอย แค่นี้แกก็ ship เหรอคำตอบคือใช่ค่ะ แค่นี้ก็จะ ship นะคะ เชื่อว่ามันแบบเป็น moment ที่แบบแม่ยกหลายคนประทับใจแล้วก็น่าจะอยู่ฮิวจิตใจไปได้เป็นเดือนๆ <laughs> Little Mark คือตัวที่น้องเลือกมาแช่ออนเซ็นด้วยนะ แล้วดูแบบตอนลงอ่างตอนไปอาบน้ำก็คือ Little Mark ก็อยู่แถวนั้นนะคะ อารมณ์แบบ จะห่วงน้องถึงอยู่ในเกมเป็นเหรอมาร์กอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้มโนนะคะทุกคน ก็นั่นแหละค่ะ เป็น moment เล็กๆน้อยๆในเกมนะคะ ก็ไม่รู้เนาะ คือจริงๆมันก็อาจจะไม่ได้มีอะไรหรอกค่ะ แต่เพียงแต่คิดในอีกมุมนึงมันก็น่ารักดีนะ คือรู้สึกว่า member ทุกคนก็ยังคิดถึงกันตลอดเลย ถ้าจะสังเกตนะมันไม่ใช่แค่น้องแบมนะคะ ที่แบบเวลาเล่นเกมก็จะมีชื่อพี่คนโน้นคนนี้โผล่มาใช่ไหมอย่างสัมภาษณ์ของพี่คนอื่นในวง ไม่ว่าจะเป็นสัมภาษณ์ที่ไหนเนี่ยก็จะพูดถึงวง พูดถึง GOT7 พูดถึง member ตลอดเลย ก็เป็นอะไรที่แบบความสัมพันธ์ของพวกเขามันแนบแน่นมากเลยค่ะ แต่ถ้าจะคิดในมุมขี้ ship อย่างพวกเราก็ตามนั้นล่ะค่ะ Little Mark ของน้องแบมนะคะ <laughs> โอ้ยจิ้นไม่ไหว แต่ใดๆแล้วคือ stream เมื่อวานนี้คือน้องน่ารักมากๆเลยพลอยว่าถ้าใครที่ได้ดูก็คงแบบฟังเพลินเลยอะน้องแบบคุยไปเรื่อยๆนะคะ น้ำเสียงก็น่าฟังสุดอะไรสุด Little Mark ดูติล่ะ บินว่องแว่งว่องแว่งอยู่บนหัวน้องนั่นแหละ นั่นคือ Little Mark ของน้องแบมนะคะทุกคน <laughs> โอเค แวะมาคุยกันเฉยๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้เดี๋ยวปอยลาไปก่อน บ๊ายบายเด้อ
ในวันนี้ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะครับ ผมก็เดี๋ยวเร็ว ๆ นี้ ถ้าเกิดมีโอกาสก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกที่ The Sims 4 Snowy Escape กันอีกรอบหนึ่งนะครับผม รอบหน้ามาก็จะเล่นต่ออย่างนี้เลยนะครับผมจะไม่เล่นตัวใหม่นะผมหรือว่าอาจจะสร้างบ้านใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้ครับบ้านอาจจะย้ายไปอีกบ้านหนึ่งที่ใหญ่ขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับ รัก The Sims 4 Support The Sims 4 นะครับผมเป็นเกม childhood ของหลาย ๆ คนทั่วโลกนะครับผม และเป็นเกมที่เราสามารถลองอะไรใหม่ ๆ ได้นะครับผมก็ถ้าเกิดช่วงนี้ใครอยู่บ้านนะครับผมแล้วก็จริงๆช่วงนี้ออกไปข้างนอกก็ไม่ค่อยดีครับผมอยู่บ้านดีกว่าก็เนี่ยครับผมมาเล่น The Sims กัน เราไปเที่ยวกันใน The Sims ได้แล้วก็ลองอะไรใหม่ๆใน The Sims ได้นะครับผมยังไงก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเร็วนี้เราเจอกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผม Alright guys, it's time to go. Thank you. Peace.